ครับ ลูก HK Michael 409 นะครับลูก HK Michael 409 นะครับ สวยมากครับอายุ 5 เดือนกว่านะครับคลอดวันที่ 31 มกราคม 2563 นะครับ ลูก HK Michael 409 นะครับ อย่าเลียนได้อลูกอย่าเลียนได้อ หนังหนากระดูกง่ายมากครับแผงคอหนานะครับแม่เขาอยู่นะครับแม่เขา นะครับ มาต้องตื่นดอกลูกยืนอยู่เฉยได้เนี่ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอ้ยจะออกทางนั้นอีกสักระยะออกไปลูกไปไปไป
เจ็ด
<laughs> ออกไปก่อนผมยันมันเลียนออกคอของเพื่อน
นี่
นะครับอย่างหนานะครับ หัวที่หนางามนะครับหนากางามนะครับ สู้ไหมเบิ้ง หนางามนะครับหนางาม เดี๋ยวเบิ้งแม่เขาครับนี่ครับแม่เขา แม่เขานะครับ แม่เขานะครับ
แม่มันลูกตัวไหนอ่ะ แม่มันลูกตัวไหน
เดี๋ยวครับนาลูกเขาแล้ว ว่าแม่เป็นลูก HK417 ครับอามนะครับ แม่ของเขาเป็นลูก HK417 นะครับสายแม่สาย PC นะครับสายยาย PC นะครับ PC สติงนะครับ ส่วนลูกเขานะครับส่วนลูกเขาเป็นลูกHK ไม่เกิน409นะครับหนายางงามนะครับหนายางรอเลย เนื้อหนังหนาเนี่ยโอ้ตึบเลยกับกระดูกแดงไงนะครับ นี่แม่เขานะครับ แม่ก็ผสม KF31 ไว้แล้วนะครับ งามนะครับเป็นแม่ลูกนะครับ เนี่ยครับแม่เขานะครับ แม่น้ำนมดีมากครับแม่น้ำนมดีมาก โอเคนะครับสวัสดีครับ นี่แม่เขาครับแม่เขา ให้เบิ่งหน้าลูกเขาใกล้ๆ เนี่ยครับลูกเขา ลูกเขาอยากงามครับ ลูก HK ไม่เกิน409นะครับ เป็นแม่ลูกนะครับยืนยางงามนะครับ แผงคอหนาตึ๊บเลย หน้าใหญ่งามงามกระดูกใหญ่นะครับผมนะครับเบิ่งแผงคอ สุดยอดครับ อันนี้กับแม่เขานะครับแม่เขา ลูกเป็นลูก HK409 แม่เป็นลูก HK417 นะครับ สายเลือดดีครับโอเคครับ